ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ขลุมงัวครับ ที่ผมเคยว่าไว้นะครับ นี่นะครับ คลิปที่แล้วนะครับ อายุ5เดือนนะครับ5เดือนถึง12เดือนนะครับ สแตนเลสนะครับ สแตนเลส เชือกอย่างดีเนาะครับ เชือกปีนเขาเนาะครับ หนังอย่างดีนะครับ ทักข้อความมาถามได้นะครับ ที่ผมเคยว่าไว้ประมาณ800 820บาทรวมส่งนะครับ รวมส่งนะครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ1โตนะครับสำหรับผู้ใดที่เอาก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เป็นเชือกดำนะครับ เชือกให้เบิ่งคร่าวๆนะครับ นี่นะครับกำลังสิมีออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ ผมเฮ็ดไซส์เดียวนะครับ แต่ว่าคันสอบถามมาเบิ่งก็ได้ครับว่าพอเฮ็ดไซส์อื่นให้ได้บ่แต่ว่าตอนนี้ผมเฮ็ดไซส์เดียวนะครับ800รวมส่งนะครับ800รวมส่งนี่นะครับ นี่นะครับผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาในเพจได้นะครับ คนขายมีตัวตนจริงครับ โอเคครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากขายของในด้วยครับ สวัสดีครับ